สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่
กินข้าวเจ้าเอาเนาะ
ช่องแม่พีกกอกนะคะ
กินอะไรจ้ะ
พี่จะกินอะไรนะ
นี่จะกินอะไร
ข้าวผัดอ่ะเดี๋ยวเบ๊ผัดให้นะ
ข้าวผัดโอเค
โอเค วันนี้วันอะไรนะลูกวันนี้วันอะไร
ให้แม่ผัดให้ วันนี้วันอะไรนะคะ
ฮะอ่ะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ติ๊กตอกติ๊กตอก
วันอะไรคะ
วันศุกร์ค่ะ หันมาหน่อยหันมาหน่อย
โอ้วันศุกร์ใส่ชุดแบบนี้เหรอคะ
เขาเห็นโบเขาแม่เขามาให้เขาบอกทำไมมันยาวจังแม่
นางอยากกินข้าวผัด
จัดไป
จัดไป
เบ๊ทำนะมันจะไม่อร่อยเหมือนป้าที่บ้านทำนะเนี่ย มันจะมีอะไร มันจะไม่อร่อยเหมือนป้าที่บ้านผัดนะเนี่ย
เชื่อว่ามินน้อยมาก่อนป้าแอนนะ
จะเอาอะไรให้มันน้อยเลย
เดี๋ยว FC ดูนะ
ผัดไม่น้อยเพราะว่ามันน้อยกินไม่เยอะ
ลมส่งถึงเช้า
อย่ากินสิลูกอย่ากินอย่ากินลูกอย่ากิน ไม่กินลูกไม่กิน
มาถึงแล้วเปื่อยแล้วลงหมดแล้วพี่น้อง
ได้ยัง
ตอนนี้ไม่ได้ใช้บริการรถไฟฟ้าเลยค่ะ เนื่องจากว่าฝนตก
เอาซ่อนเหรอ อ่าซ่อน
โอ้เส้นซ่อนแอบกับไปแอนเหรอลูก
ไปไหนแล้วเอ้า ผู้ลงไปไหนนี่พี่น้อง
แอบ แอบแอบแอบ
โอ้โห FC เขาเล่นชอบแอบกันไปแต่เช้าเลย
ซ่อนแอบซ่อนแอบเอ๊ะเอาบ๊ายบายด้วยแอน ทำยังไงเมื่อกี้ทำยังไง เออบายบายป้าแอนเหรอ บ๊ายบาย ออกมาลูกออกมา
มาลูกเดี๋ยวมันเปื้อนลูกเดี๋ยวเปื้อนเดี๋ยวเปื้อน
มันเปื้อน
โอเคไปกินข้าวกัน
กินข้าวผัดเมนูข้าวผัด
ใช่มาลงมา
เชิญค่ะลูกเชิญนั่งค่ะลูก เร็วเร็วใครมากินข้าวเดี๋ยววันเสาร์จะพาไปดิ้งดึงดิ้งดึงดิ้งดึง
เชิญค่ะ มาเลยมา มามา เดี๋ยวพี่พลอยจะมาแล้วเราไปเล่นเล่นกันมา
พี่พลอยจะมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวพาพี่พลอยไปเล่นด้วย
มาแล้ว
เดี๋ยววันเสาร์จะพาพี่พลอยกับน้องมินน้อยไปเล่นเด้งดึงเด้งดึง ถ้าฝนไม่ตกนะลูกนะ
ไป โอเคไหม อะไรจับหนูเนี่ย
เพราะว่าฝนตกค่ะทุกคน
เดี๋ยวเป่ากันนะร้อน
จ้า ก็นี่แหละเจ้าภาพจะพาไปเล่นน่ะจ้ะ
วันเสาร์นะโอเคนัดกัน
ไป
โอ้โหชวนเยอะเลยเอ๊ะป้าแอนจะหมดเงินเยอะไหมเนี่ยอย่าชวนเยอะสิลูก
ชวนทุกคน ชวนทุกคนใช่ไหมลูก
ไป
แหม นั่นชวนย่าชี้อีกแล้วโอ้โ
ไปค่ะ เอ้ ย
เอาลูก
หป้าแอนจะเหลือเลยอย่างเงี้ยน่ะ
อ่ะกินข้าวก่อนค่ะ
โอ้โหพามินน้อยกับพี่พลอยไปได้ไหม ทำไมต้องชวนคนเยอะด้วยอ่ะ
อิ่มละ
ชวนเขาคุยค่ะเผื่อเขาจะได้แบบ
ต้องมาให้ดี
กินข้าวได้เยอะ นะคะทุกคน
จ้า
เก่งมากเลยเก่งมากเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยต้มข้าวต้มเนาะหรือตอนเย็นเนาะเดี๋ยวไปต้มข้าวต้มนะ
โอ้ยเก่งมาก เดี๋ยว เราจับมือกันก่อนถ้าฝนไม่ตกเราจะไปเล่นเด้งดึง
แต่ว่าไลฟ์เนี่ย ยังค่ะตอนนี้ยังเคลียร์อยู่
พาใครไปด้วย ป้าแอน
ใครอีก
ใครอีก
หนู
หนูน่ะคือใคร
แล้วใครอีก
โอเคแล้วมีใครอีก
จ้าจ้าได้จ้า
เบ๊ะแล้วมีใครอีก
แล้วใครอีก
พี่อะไร พี่อะไรกำลังจะมา เอาลืมแล้วพี่น้อง แป๊บเดียว
พี่พลอย
เว้
โอ้ดีใจจังพี่พลอยจะมาไปเล่น
ย ไปกันแค่นี้พอไปกันแค่นี้พอลูก
มันจะได้เต็มอะไรนะมันเต็มนั้นเราใช่ไหมรถคันสีฟ้าเราอะ
รถใบเงินใบทองจะเต็ม
รถตุ๊กๆเราอะ
ดิกดิกตึ๊บ ใครมัดผมให้ลูกใครมัดผมให้ใครมัดผมให้บอกหน่อยสิใครเอ๊
แม่ค่ะ
อ่ะเหรออ้าว
วันนี้แม่แต่งตัวให้
เอ๊ะทำไมปะแป้งเหมือนสาวพม่าจังเลย
เบ๊ะ เบ๊ะอาบน้ำให้แม่แต่งตัวให้หนูหนูอะไร
โอ้โหสุดยอดมากเลย้ค่ะโอ้มินน้อยกินข้าวได้เยอะเลยเก่งมากเลยค่ะลูก
โอ เก่งค่ะ เก่งมากเลย อะไรนะแป๊บนึงนะ
โอ้โหกินข้าวได้เยอะเลยข้าวผัดด้วยเอากินเอง่เอากินเองเอาตักกินเองโอ้โหกินเองด้วยนะเบ๊เอ้ย
ใช กินเองแล้วครู
ตักกินเองเลยค่ะ
โอ้เก่งมาก เก่งมากค่ะ
กินเองโอ้กินเองเลย้ย่า
โอ กิน
นี
เก่งเก่ง่
เอง
แล้วตั้งกล้องเลย เก่งเก่งเก่ง
นะย่าตั้งตรงนี้
เก่งเลยมินน้อย
เออ
อ้ำ เอ้าเผ็ดตรงไหนไม่มีพริกอันนี้แครอทแครอทตักแครอทกินนะลูกโอเค
อ้าว
อ้ำโอ้ยอร่อยเลยโอ้ยใครมาใครมานุ่นใครมา
พี่มิวมาแล้ว
เรียกสิ ป้าปูจอดรถก่อนฝนตก อ่ะตักข้าวกินเองเลยลูก โอ้เก่งมากเลยค่ะถ้วยก็น่ารักมากเลย
เล็กเหมือนมินเลย
เล็กเหมือนมินน้อยเลย
เอาแครอทไปไหนแครอทมีอีกไหม
หมดแล้ว
หมดแล้วลูก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่ข้าวต้มเนาะแครอทเนาะ
เออ
เดี๋ยวทำข้าวต้มใส่แครอทกัน
โอ้ยพรุ่งนี้วันเสาร์พรุ่งนี้วันเสาร์ไม่ต้องไป
มันไม่ไปก็กินข้าวเหมือนกัน
โรงเรียนแต่ก็กินข้าวเหมือนกัน
<laughs> ใช่
เอ๊ ะไปสิเลยนะอุ้ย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 โอ้อุ้ยมานี่เร็วเร็วเร็วมินมานี่เร็ว
โอ้ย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  ดีใจหรืออะไรนะดีใจหรืออะไรเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว เร็ว ดีใจที่พรุ่งนี้ไม่ต้องไปโรงเรียนเฮ้ยเฮ้ย
เออพรุ่งนี้วันเสาร์
เออดีใจที่ไม่ได้ไปโรงเรียนพรุ่งนี้
โอ้ยดีใจพรุ่งนี้ไม่ต้องไปโรงเรียน ไม่ต้องไปโรงเรียนเนาะวันนี้ไปอีกหนึ่งวัน นะคะ อ่ะ พักผ่อนข้าวให้เด้อ กินเพื่อป้าเอ็นหนึ่งคำลูก
จะกินป้อนหนู
อ๋อกินอีกหนึ่งคำแล้วจะได้กินปีโป้ไม่ไปเล่นเด้งดึงพรุ่งนี้ไง
อ่ะ ไม่อยากกินป้อน
อ่ะไปป้อนก็ป้อนเอาไว้ไปกินอ่ะ
ให้แม่ป้อนอ่ะเป๊ะป้อน
โอ้อะเบะป้อนโอเค
ป้อน
โอ้โห
ให้เด็กป้อน
ให้เบะป้อน อุ้ยทำไมหนาวจังวันเนี้ย
อืมเย็นนะวันนี้น่ะ
เอาหนาว ก็ยังว่าอยู่ก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวเพราะค่อนขี้หนาว
โอ้โห โอ้ นี่โอ้ยป้าแอนต้องไปหาเสื้อแขนยาวมาใส่แล้วหนาวมากเลยค่ะ FC จ๋าหนาวหนาว
อร่อยไหมลูก อืมกินเยอะๆเอาลูกอ่ะ
มันเคี้ยวมันเคี้ยวนะลูกอ้ำ
ไปอีกคำ อีกคำอีกคำอีกคำ
อ้ำ
เอาเลย
ไปให้เบะป้อนเลยเบะป้อน
ปากอยู่ไหนปากอยู่ไหนปากอยู่ไหน
ปากอยู่ไหน อ้ำ
เก่งจังเลยเก่งมากเก่งมากเก่งมาก เก่งมากลูก
เก่งมาก
ติดปากหมดแล้วนี่
วันนี้ชุดสวยเพราะโรงเรียนมินน้อยเป็นโรงเรียนแบบสีชมพูสีม่วง
อะไรติดปาก
นะคะ โบเขาก็เป็นสีม่วงเสื้อก็เป็นสีม่วงชุดไม่ว่าจะเป็นชุดผ้าชุดกีฬาชุดอะไรเงี้ยนะคะก็จะเป็นสีม่วงโรงเรียนสะอาดมาก ได้ไปเจอหนึ่งครั้งก็โอ้เนาะ
สวัสดีค่ะลุงพันธุ์
โรงเรียนเขาสะอาดสะอ้าน
เอาหมดแล้วลูก
เอาหมดแล้วหมดแล้ว
อู้เก่งจังเลย
โอ้โหเก่งเก่งเก่ง เก่งมากเลยค่ะอ้าว
อะไร
อะไรอะไร
อ่ะจะกินไหมเนี่ยกินไหมกินไหมเอาปูไตปูไตนี่แหละปูไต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 เหรอ
เดี๋ยวจะไต่ทางนี้แหละ เดี๋ยวจะไต่ทางนี้แหละ
อ่ะกินน้ำมาแล้วกินข้าวอีกนะกินข้าวอีกมั้ย
กินก่อนกินก่อนกินก่อนแล้วปูจะไต่แล้วปูจะไต่แล้ว
กินก่อนปูไตปูไต
สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นความน่ารักของมินน้อยนะคะ ที่ก่อนไปโรงเรียนนะคะ อยู่กับมิ
อุ้ยอุ้ยปูไต่ป้าแอนเอ้ยจะเดียวจะเดียว
ก่อนไปโรงเรียนนะคะ กินข้าวผัดนะคะ
ปูไต่ปูไต่ปูไต่เออปูไต่
มิทำข้าวผัดให้
ปูไต่เลย ปูไต่ปูไต่ปูไต่
มินน้อยก่อนไปโรงเรียนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากเป็นกำลัง
ปูไต่เลยค่ะ
ปูสีอะไร
ใจให้ยาชีกก
ปูสีอะไร
ปูสีอะไร
อกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ปูสีอะไรอ่ะนั่งดีๆลูกนั่งดีๆชุดสวยชุดสวย ชุดสวยมันเป็นกระโปรงแบบติดเนาะ ติดกระโปรงติดอย่างเงี้ยสวย
ติด เรียบเลย
อ่ะปูไต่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 ใคร ปูไต่ใคร อยากคิดอยากคิดอยากคิด อุ้ยปูไต่ปูไต่
ตามไปตามไปแอน โอเค
ปูไต่เยอะจังเลย โอ้โห
พ่อแม่ด้วย
โอ้โหโอ้
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะก่อนไปโรงเรียนทุกคน
โอ้ย อ๋อปูมีพ่อแม่